สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit Podcast ครับ Podcast ที่ว่าด้วยเรื่องบัญชีภาษี แล้วก็การเงินสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับ ใครสนใจอย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับ นี่คือตอนที่ ห้า แล้วนะครับ อยู่กับผมครับ พี่หนอม TAXBugnoms ครับ แล้วก็น้องนุช Zero to Profit ครับ กับตอนนี้ที่เราจะมาคุยกันฮะ เอกสารสำคัญที่ต้องมีไม่งั้นทำบัญชีไม่ได้ เฮ้ย ชื่อเรามันดึงดูดขึ้นเรื่อยๆเหมือนกันนะ <laughs> มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ใช่
ฮะ
ใช่แต่มันเป็นเรื่องจริง
เอก เป็นเรื่องจริงใช่ป่ะ คือถ้าไม่มีทำไม่ได้เนาะ
ใช่
อ่ะ ย้อนก่อนฮะ
ใช่
ก่อนทำบัญชีนุช
ค่ะ
คนหลายคนบอกว่าต้องทำบัญชีจริงๆเหรอคะ ไม่อยากทำเลยไม่ทำได้ไหม
อา
อืม ยังไงดี
อา ค่ะ คือจริง ๆ อะ ถ้าเราทำธุรกิจเนาะ แล้วเราอยากรู้ว่าเรากำไรหรือขาดทุนน่ะ ก็ ก็หนีไม่ได้กับการทำบัญชีค่ะ ซึ่งจริง ๆ การทำบัญชี ถ้าสมมุติว่าเราเป็นบุคคลธรรมดา เราก็ไม่ได้มีกฎหมายมาบังคับหรอกว่าจะต้องทำบัญชีแบบนี้ แบบนั้น แบบโน้นน่ะ เราทำบัญชีง่าย ๆ ของเราเองก็ได้นะคะ แต่ถ้าเมื่อไรก็ตามเนี่ยเราเป็นนิติบุคคลค่ะ ก็จะมีกฎหมายมาบังคับว่าเราจะต้องทำบัญชีนะ เราก็จะมีผู้ทำบัญชีเป็นคนทำบัญชีให้นะคะ
อือฮึ
ตามมาตรฐานการบัญชีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการทำบัญชีอะในแง่มุมของการที่เราอยากรู้สุขภาพของธุรกิจอะ เราก็ควรทำนะคะ แล้วก็อีกแง่มุมหนึ่งถ้าเป็นนิติบุคคลก็จะมีกฎหมายบังคับด้วยนั่นเองค่ะ
อืม
อืม
คือจริงๆถ้าเป็นท่าบังคับพอเป็นจดนิติบุคคลก็คือบริษัทห้างหุ้นส่วนเนี่ยเขาให้เราทำอยู่แล้วแหละ ซึ่ง
ถูกต้อง
มันก็แง่มุมหนึ่งที่บอกเมื่อกี้ถ้าทำเราจะรู้ใช่ไหม แต่คนส่วนใหญ่ถามแบบนี้นุช
อืม
พอจดบริษัทนิติบุคคลเรียบร้อยพวกเนี้ยเสร็จแล้วก็ถามว่าเฮ้ยงั้นจ้างนักบัญชีมาทำบัญชีแล้วเขารู้เลยป่ะว่าต้องทำอะไรก็คือเหมือนกับเหมือนกับเดินเข้าไปสั่งกะเพราไก่ไข่ดาวแล้วแม่ครัวก็ทำให้เลยอย่างงี้ไหมอืม
อืม อืม คือ อ่า นักบัญชีเนี่ยจะรู้ว่าเขาต้องทำอะไรค่ะ อ่า เหมือนกะเปา
ครับ
กะเพราไก่ไข่ดาวเนี่ย เขารู้วิธีทำอยู่แล้ว
เออ
แต่ถ้าเกิดไม่มี
ใช่
ไม่มีกะเพราให้เขา ไม่มีไก่ให้เขา ไม่มีไข่ ไข่ให้เขาเนี่ย เขาทำไม่ได้
อืม
ไอ้กะเพรา
อา
ไอ้ไก่ ไอ้ไข่เนี่ย มันก็คือเอกสารที่เจ้าของธุรกิจเนี่ยจะต้องมีซัปพอร์ตให้กับนักบัญชีนะคะ
ครับ
อืม
อืม
ซึ่ง
ซึ่งเอกสารที่ว่าครับยังไง
เราก็ ใช่ มันจะแบ่งเป็น สาม ตัวหลัก ๆ อะ อย่างน้อยต้องมีเอกสารในการขายรับเงิน
อือฮึ อืม
นี่ อันนี้เป็นกะเพรา
อะฮะ
อา
อาครับผม
แล้วก็อันที่ สอง นะคะ อ่าเอกสารซื้อแล้วก็จ่ายเงินนะ
เออ
อันนี้เป็นไก่
อันนี้เป็น ไก่อาโอเค <chuckles> เห็นภาพว่ะ
<chuckles> โอเค
ครับอา
แล้วก็อันที่สาม
อืม
เนี่ย ก็คือ Bank Statement นะคะ เงินเข้าเงินออกยังไงเนี่ย อันนี้เป็นไข่ดาว
อาอันนี้คือสามอันสำคัญคือไม่ได้บอกว่าแค่นี้พอนะแต่ว่าสำคัญคือสามอันนี้ถูกไหมคือต้องมีให้ครบ
อืม สามอัน ใช่ถูกต้องค่ะ
ใช่ อา ครับซึ่งซึ่งคนจะไม่เข้าใจนุชคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเอกสารขายรับเงินเอกสารซื้อจ่ายเงินอะไรพวกเนี้ยมันคืออะไร Bank Statement เรารู้จักแต่ไอ้พวกนี้มันคือแบบที่เขาเรียกกันใช่ไหมเปิดบิล
อืม
อะไรนะ วางบิลอะไรพวกนี้เปล่า
อืม
เกี่ยวไหม? อืม
ใช่ ๆ มันก็การเปิดบิลเนี่ย
อือฮึ
มันก็เป็นส่วนหนึ่งของการจัดทำเอกสารเพื่อซัปพอร์ตในการบันทึกบัญชีค่ะ
อา
นี่ขอยกตัวอย่างง่าย
ครับ
ๆ เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติเรื่องของเอก
อือฮึ
เอกสารขายแล้วก็
อืม
การรับเงินนะคะ สมมุติเราขายของให้กับลูกค้าแบบเงินเชื่อเนี่ย เราก็จะต้องมีการเปิดบิลที่เรียกว่า Invoice หรือว่าใบแจ้งหนี้นั่นเองนะคะก็คือเป็นการบอกเขาว่า
อืม
เออ เนี่ยเรามีรายได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็แจ้งหนี้กับลูกค้าไปพร้อม
ครับ
ๆ กันนะคะ แล้วก็อ่า
อืม
หลังจากที่แจ้งหนี้แล้วเนี่ย ถัดมาเนี่ยก็จะต้องมีการรับเงินค่ะ การรับเงินเนี่ยเราก็ต้องมีการเปิดใบเสร็จรับเงินนะคะ เกิดขึ้นอีกใบหนึ่งนะคะ ซึ่งก็จะระบุว่าเรารับเงินมาเมื่อไร จากใคร จำนวนเท่าไร อันนี้ก็เป็นเอกสารสำคัญที่จะต้อง provide ให้กับนักบัญชีสำหรับฝั่งการขายนั่นเองค่ะใช่
อืม ครับ อา อันนี้คือสำคัญมาก ๆ ดังนั้นมันก็จะมีบางทีต้องออกเอกสารพร้อมกัน
อืม
ต้องออกเอกสารคนละเวลา อะไรเงี้ย มันอยู่ที่ธุรกิจมันเป็นแบบไหนถูกไหม?
อืม ใช่ ขึ้นกับรูปแบบธุรกิจ บางครั้งอะเราขายเงินสดหน้าร้านอะ เราก็ไม่ต้องไปเปิด สอง ใบให้เขาก็ได้ เราก็เปิดแค่
ใช่
ใบเสร็จรับเงินให้เขาอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
อา
อืม
ครับ งั้นปรับให้เหมาะกับธุรกิจด้วยนะครับ ฟังเราไปแล้ว เสร็จแล้วหยิบให้ใช้ให้ถูกต้องด้วย อันนี้คือฝั่งของขายและรับเงินเนาะ
ใช่
มาต่ออีกอันหนึ่ง คือเมื่อกี้ที่พูดไปอะไรนะ
ใช่ ใช่
คือฝั่งของไก่ <chuckles> ซื้อและจ่ายเงิน
<chuckles>
เออ คืออะไร?
ค่ะ การซื้อและจ่ายเงินแน่นอนว่า ธุ ธุรกิจต้องมีการซื้อนะคะ อาจจะเป็นซื้อสินค้า
อืม
ซื้อเครื่องมือ ซื้ออุปกรณ์อะไรเข้ามานะคะ ทุก ค ทุกครั้งที่มีการซื้อเนี่ย เราก็อาจจะได้รับไอ้ตัวใบแจ้งหนี้นะคะ มาจากซัปพลายเออร์เช่นกันนะคะ เราก็ต้องเก็บเอกสารตัวนี้ไว้ให้กับนักบัญชีนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เราได้ใบแจ้งหนี้เนี่ยจะเป็นการซื้อเชื่อค่ะ อะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพอซื้อเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมีการจ่ายเงินใช่ไหมคะ การจ่ายเงินเราก็ต้องได้รับใบเสร็จรับเงินนะคะจากซัปพลายเออร์ เราก็ต้องเก็บไว้ให้กับบัญชีด้วย เพื่อที่จะไปบันทึกบัญชีนะคะ
ครับ
การจ่ายเงินนั่นเองนะคะ แต่ว่า
อืม
นะคะเอกสารค่าใช้จ่ายนะคะ มันก็จะแบบมี มีความหลากหลายมากนะคะสำหรับ แต่ละธุ ธุรกิจนะคะ ยกตัวอย่างเช่นบางครั้งเราไปซื้อของจากร้านสะดวกซื้อเนี่ย อย่างเช่น กระดาษ กระดาษหมดลงไปซื้อที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ
ครับ
บางทีเนี่ยเราก็อาจจะได้รับแค่ใบเสร็จรับเงินนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะว่าเขาจะไม่มีใบแจ้งหนี้มาคู่กันด้วยนะคะ
อืม
หรือว่าบางครั้งอะเราจ้างพนักงานนะคะ เป็นรายเดือนนะคะ ลูกจ้างไม่ออกใบแจ้งหนี้ให้เราแน่นอนเนาะ แล้วก็ไม่ออกใบเสร็จรับเงินให้เราแน่นอนเนาะ
จริง <chuckles> แน่นอน ครับ
เออ แต่สิ่งที่เราต้องมีเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องมีรายงานสรุปการจ่ายเงินเดือนว่าเดือนนี้เราจ่ายเงินเดือนไปจำนวนเท่าไหร่นะคะ
อืม
ให้กับนักบัญชีด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็นอกจากนั้นมันก็จะมีการจ้างงานฟรีแลนซ์ที่น่าจะเกิดขึ้นบ่อยๆนะคะ
อืม ครับ
ฟรีแลนซ์เนี่ยเขาไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้นให้เราหรอกนะคะ ถ้าเราไม่ขอนะคะ ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องขอก็คือว่า ระบุสิ่งที่ระบุตัวตนของ Freelance ก็คือสำเนาบัตรประชาชนเซ็นรับรองนะคะ แล้วก็เราอาจจะจัดทำเอกสารขึ้นนะคะ ก็คือใบรับรองการรับเงินนะคะว่าเออ Freelance เนี่ยได้รับเงินจากเราค่าอะไรจำนวนเท่าไรวันที่เท่าไรให้ Freelance เขาเซ็นก็ได้นะคะ
อืม
พูดง่ายๆก็คือว่าถ้าเป็นเรื่องของการซื้อหรือว่าเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายอะค่ะ เราจะต้องเอ่อจัดทำเอกสารให้มันสอดคล้องกับประเภทค่าใช้จ่ายของเราไปนะคะ ซึ่งอาจจะยากหน่อยกับ
อืม
กับรายได้นะคะอืม
คือ คือรายได้เราคุมเองไง ถูกไหม คือเรารู้ว่าต้องออกเมื่อไหร่
ใช่ๆ
แล้วออกยังไง อะ ธุรกิจเราเป็นแบบไหน เราคุมได้ง่าย เพราะว่าถ้ามีรายการปั๊บเราออกได้เลย
อืม
แล้วเราเป็นคนจัดการเอกสาร แต่ไอ้
ใช
การจ่ายเนี่ย
่
มันดูพึ่งพิงชาวบ้านเยอะมาก บางคนออกให้
อืมๆ
บางคนไม่ออกให้ อะไรพวกนี้ ดังนั้นเราต้องเหมือนกับรู้เบื้องต้นเนาะว่าทำยังไงบ้าง
ใช่
ว่าควรจะต้องจัดการยังไง
ใช่ค่ะ
เตรียมไงให้พร้อมเนาะ ถ้าเกิดเตรียมพวกนี้ได้อะ ก็จะทำให้เราจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ
อืม
ในฝั่งจ่ายสำคัญมากๆ แล้วก็ส่วนใหญ่คนจ่าย อันนี้เน้นนิดนึงนะ เจ้าของชอบจ่ายแทนแล้วลืม
อืม ใช
ลืมข่อเอกสารชื่อบริษัท อันนี้ปัญหานะ ใครจดบริษัทใครจดห้างหุ้นส่วนอะ
ใช่
จ่ายแทนแล้วลืมขอเนี่ยไม่ได้เลยนะ งั้นให้เจ้าของทุกคนท่องไว้ฮะ
ใช่ค่ะ
ทุกครั้งที่จ่าย ทุกครั้งที่มีการควักเงินต้องมีเอกสาร เอาจริงๆไม่ควักบางทีก็ต้องมีแล้วนะ
อืม
แต่ให้จำง่ายก่อน
<chuckles>
เอาควักเงินก่อน
อืม
ถ้ามีการควักเงินไม่มีเอกสารเนี่ยมีปัญหา
อืม
งั้นต้องหาเอกสาร support ให้ได้นะครับ
ถูกต้องใช่ค่ะ
อืม สองอันผ่านไปฮะนุช อันที่สามคือเมื่อกี้เราพูดว่า
อืม
Bank Statement เป็นเหมือนไข่ดาว ซึ่งไข่ดาวเนี่ยมีก็ได้ไม่มีก็ได้
อืม
ต้องมีเหรอ
อืม
ก็เนี่ยครบแล้วไง จ่ายกับ กับรับทุกอย่างมีหมดแล้ว ทำไมต้องมายุ่งกับ Bank Statement อีก
อ่าก็ถ้าจะกินกะเพราให้อร่อยก็ต้องมีไข่ดาวอาอาแต่ถ้าเกิด
ฮะ ใช่ แหมหิวเลยครับ
ใช่ <chuckles> ในส่วนของ Bank Statement น่ะจริงๆอะ
อืม
เป็นเอกสารที่สำคัญมากเลยเพราะว่ามันจะช่วยให้นักบัญชีเนี่ย cross check การรับเงินแล้วก็การจ่ายเงินของธุรกิจค่ะบางครั้งเนี่ยการรับเงินนะคะลูกค้าไม่ได้แจ้งเข้ามานะคะแต่เขาแต่เขาโอนเข้ามาแล้วนักบัญชีก็จะเห็นใน
ครับ
Bank Statement แล้วนักบัญชีก็จะมาถามเจ้าของธุรกิจต่อว่าเฮ้ยคุณเปิดบิลหรือยังอะไรอย่างเงี้ยจะทำให้อาการรับรู้รายได้ไม่ตกหล่นการรับรู้การรับเงินไม่ตกหล่นนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของค่าใช้จ่ายนะคะทุกครั้งที่ควักกระเป๋าออกไปนะคะมันก็จะโชว์ใน
อา
Bank Statement นะคะทีนี้เนี่ยพอมันโชว์ใน Bank Statement น่ะนักบัญชีจะรู้แล้วว่าเฮ้ยเงินออกไปเป็นค่าอะไรนะคะนักบัญชีก็ต้องมาตามเอกสารกับเราต่อว่าเฮ้ยคุณมีครบไหมนะคะเขาจะได้บันทึกข้อมูลให้เราอย่างครบถ้วนแล้วก็ถูกต้องนั่นเอง
อืม ครับ อืมแปลว่ามันเหมือนตัวกรองเนาะ
อืม
ตัวสกรีนอีกทีหนึ่งว่ามันมีรายการอะไรตกหล่นหรือเปล่า
ใช่ๆ
แต่ต้องแย้งแบบนี้นะนุช บางคนบอก อุ้ย งั้นง่ายมากเลย เพราะธุรกิจอั๊วเนี่ยไม่ได้ทำผ่าน Bank Statement เลย ทุกอย่างเงินสดล้วนๆเลยเว้ย
<chuckles> อืม
อย่างนี้ยังไงดีอ่ะ
อืม
พวกนี้ที่แบบเขาทำแบบเนี้ย คือ คืออันนี้ถามแบบนี้ก่อน
คือ
ควรทำผ่านธนาคารให้เยอะ แล้วเงินสดน้อยไหม
ใช่
ใช่ไหม คิดอย่างนั้นไหม ทำไมยังไง เล่าให้ฟังหน่อยครับ
คือ อ่า คิด นุช นุชว่าทำผ่านธนาคารให้เยอะอะ มันจะมีคนจดบันทึกให้เรา
อืม
เหมือนธนาคารเนี่ยเป็นเลขา เงินเข้าเขาก็จด
ครับ
อ่า เงินออกเขาก็จด
อา
เงี้ย ถ้าเราขี้เกียจอะ เราก็ทำผ่านธนาคารให้หมดอะ มันจะดีที่สุดนะคะ ฉะนั้น เอ่อ ถ้าเราทำผ่านธนาคารเนี่ย แบบโอกาสที่ข้อมูลจะตกหล่น หรืออะไรเงี้ย มันก็จะมีน้อยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำผ่านธนาคารเนี่ย
อือฮึ
ข้อมูลมันล่องลอยอยู่ในอากาศอะ ถ้าเราไม่มีเอกสาร อา เราก็ไม่ ไม่รู้เลยว่ามีรายการอื่นอีกไหมเนี่ย ถ้าไม่มีเอกสารซัปพอร์ต อืม
อืม <tsk> จริงเนาะ จริง ๆ สำคัญคือถ้าคุณอยากได้ข้อมูลครบ
ใช่ อืม
ทำผ่านแบงก์มันได้คนช่วยบันทึก แล้วมันมาต่อยอดเรื่องเอ่กสารได้ง่าย
ใช
ต้องบอกแบบนี้
ถูกต้อง
ใช่ไหม ดังนั้นสำคัญคือถ้าอยากได้ข้อมูลครบ
ถูกต้อง
ทำผ่านแบงก์ดีกว่า แล้วเดี๋ยวในปัจจุบันเนี่ยผ่านธนาคารมันสะดวกกว่าแล้ว
ถูกต้อง
สะดวกกว่าเงินสดเยอะ แล้วโดยเฉพาะภาวะโควิดหรืออะไรก็ตามอะ ทุกอย่างนึธนาคารน่าจะ
อืม
น่าจะตอบโจทย์ขึ้นหมด แล้วก็รวมถึงประหยัดเวลาด้วยถูกไหม อะ
ใช่ ประหยัดเวลาด้วย
ใช่ครับอันนี้สำคัญมาก
อืม
ๆ นะครับ ซึ่งนักบัญชีจะรักถูกเปล่านุช ต้องย้ำอีกที ถ้าทำผ่านแบงก์นักบัญชีจะรัก
โอ๊ยรักมากเลยค่ะ
จะรักมากถูกเปล่า ดีกว่าไม่มีอะไรเลยแล้วอยู่ดีเงินหายไป
ใช่ค่ะ
นักบัญชีจะเครียดนะครับ ฝากไว้
ใช่ค่ะ
ครับ <chuckles>
ใช่ค่ะ <chuckles>
อาโอเค ครับ ทำมาหมดแล้วนุช ทุกอย่างทำดีหมดเลย
ค่ะ
มีคำถามที่คนหลายคนน่าจะนึกขึ้นมา เอ๊ะ แล้วมันจะได้ประโยชน์จริง ๆ เหรอ มันจริงเหรอ
อ๋อ
ที่เราทำแบบเนี้ย ครับ
อืม ค่ะ จริง ๆ เนี่ยการทำเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการขายนะคะ แล้วก็รับเงินนะคะ การซื้อแล้วก็ อ่า จ่ายเงินนะคะ แล้วก็การที่เราแบบผ่านบัญชีต่าง ๆ เนี่ย ผ่าน Bank Statement นะคะ คือมันจะทำให้เรามีข้อมูลครบถ้วนสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสำหรับการบันทึกบัญชีนะคะ แล้วพอเราบันทึกบัญชีเราได้อะไร สิ่งที่เราได้ก็คือ หนึ่ง ก็คือเราจะรู้ว่าธุรกิจเนี่ยทำไปแล้วมีกำไรขาดทุนเท่าไรนะคะ ทำแล้วเรารวยขึ้นไหมนะคะ สอง ก็คือว่าเรื่องภาษีค่ะ หลายคนเนี่ยไม่อยากจ่ายภาษีเยอะนะคะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยการที่เราทำเอกสารค่าใช้จ่ายให้ครบถ้วนนะคะ เก็บข้อมูลค่าใช้จ่ายให้ครบถ้วน นั่นก็แปลว่าเราเนี่ยอาจจะจ่ายภาษีน้อยลงก็ได้นะคะ แล้วก็เรื่องที่ สาม ค่ะ การตัดสินใจในธุรกิจ พอเรามีข้อมูลจากการบันทึกบัญชีออกมาในรูปแบบของงบการเงินเนี่ย พอเรามีงบการเงินเนี่ย เราจะสามารถตัดสินใจอะไรต่างๆในธุรกิจได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลนะคะ เราก็จะพบว่าการทำเอกสารน่ะ จริงๆอะทุกคนไม่ได้ทำเพื่อนักบัญชีเพียงอย่างเดียวนะคะ
อือฮึ จริง
จริงๆอะวัตถุประสงค์หลักอะก็คือการที่ทำเอกสารให้ครบถ้วนเพื่อที่เรามีข้อมูลครบถ้วนนะคะ แล้วก็มองเห็นสุขภาพของธุรกิจได้ทะลุปรุโปร่งแล้วก็ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ
อืม
อืม
ครับ เราไม่ได้ทำเพื่อใครให้ท่องไว้อะ ทำให้ดีทำให้เป็นระเบียบเหมือนทำเพื่อตัวเอง
อืม
พูดง่ายๆทุกอย่างที่เราเกิดขึ้นในชีวิตเราเราจดบันทึกไว้เราก็ได้กลับมาทบทวนเนาะอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็วางแผนออกเอกสารให้ถูกต้องฮะอันนี้เป็นประโยชน์มากๆสำหรับเจ้าของธุรกิจนะครับถ้าชอบพอดแคสต์แบบนี้ครับก็ติดตามได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าดูเป็นวิดีโอเนาะดูได้ที่
ต้อง ใช่ค่ะ ต้อง
YouTube Channel TAXBugnoms ครับรวมถึงถ้าเกิดดูในช่องทางอื่นๆนะถ้าฟังเป็นพอดแคสต์ก็จะมีตั้งแต่ Spotify นะครับ Google Podcast Apple Podcast Podbean ช่องทางอื่นมากมายใช้แอป Podcast ไหนก็ Search Zero to Profit ถ้าไม่เจอ Search TAXBugnoms ตามไปด้วยเจอแน่นอนนะครับแล้วก็ยังมีช่องทางอย่าง Blockdit ด้วยนะครับใครที่ใช้ Blockdit นะครับก็อย่าลืมไปฟังพอดแคสต์ในช่อง Zero to Profit ได้ด้วยรวมถึงลืมบอกไปติดตามน้องนุชได้ด้วยที่ช่อง Zero to Profit นะครับอ่ะประมาณนี้ฮะสำหรับตอนที่ห้าตอนนี้ครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ